แล้วนี่จอนคุณเอาอะไรไปติดจอนะฮะ
ไม่มีบ้านอยู่ฮะ
ทำไมครับ
จอนจับ
โอ้โห
เฮ้ยนี่ข้ามาจากไหน
จอนจับเลย
นี่แหละ ถ้ำของนายพลเงาะตะมะข้าพาเจ้ามาแล้วเดี๋ยวข้าจะพาเจ้าแอบเข้าไปเอง
โอเค
โอ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ
เสียงอะไรท่าน
ตึบตึบ ไม่สนใจ
ประตู
เงียบ
พี่บอกว่ามันจะขำนี่วะ
แล้วทำไงอ่ะประตูปิดอยู่อ่ะ
ก็ต้องเปิดสิออกถือไว้
เสียงอะไรวะ
ประตูบ้าน คุณนะครับเปิดเอง มันเป็นนี้เปิดอย่างนี้เปิดอย่างนี้
อ๋อ
เปิดไป
ตกจริงด้วย มันล็อกเขาเปิดไม่ออกอ่ะ
โอ้มึงดึงขึ้นมาจะถึงเข่าอยู่แล้ว มีออดนี่ คนออดสิ ออด
เฮ้ย
ทำไมคนละเสียงอ่ะ
เสียงอะไร
ข้าอยู่มาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าออดบ้านเรามีสองเสียงออด
ฮะ ใครมา แกไปดูสิ
ได้ท่าน ออด
ยังไม่หยุดกดอีก
เขามาขายเหนียวไก่ครับ
เหนียวไก่เหรอ อ๋อ แม่นางโซเซียนี่รู้ใจข้าจริงๆเลย รู้ว่าข้าชอบกินเหนียวไก่โอ้สงสัยแม่นางสั่งมาให้ข้าเอาไปเชิญเข้ามา
ได้เดี๋ยวผมเปิดประตูให้เลยนะ
อ่ะ
แอดเฮ้ยลืมไปเขาเปิดอีกอย่างหนึ่ง
ปุ๊บ อยู่มาตั้งนานไม่รู้
เอ้า เหนียวไก่
เหนียวใกล้มาส่ง
เชิญครับเชิญครับ
อ่ะสวัสดีครับเอ้ยนี่เหนียวไก่หรือพิซซ่าครับ
เหนียวใกล้เหนียวใกล้
อ๋อ อ่ะวางไว้นี่เลยเท่าไหร่
50
50มี60จ่ายได้ไหม
ทิปก็ได้
ทิปก็ได้อ่ะ60เฮ้ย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 โยนอย่างนี้ได้ไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย นี่เล่นจริงเหรอ
ข้าไม่ได้ทำอะไรเลย เดินไหวไหมอ่ะ ผิดคาด ข้าไม่ได้รังแกคนแก่นะ
เจ้าเป็นใครกัน
เฮ้ยถึงหนึ่งไร
ทำอะไรน่ะ
เอ้า อะไรเนี่ย ไม่เมื่อยทำไมเนี่ยโอ้
เอ้ย
นี่มันนวดในห้องน้ำปะเนี่ย ท่านวด
ในบท ทีเดียวสลบ
อ๋อสลบ
เออ
อ๋อเอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสามปึ๊บ
นี่แหละ แต่ทีเดียวสลบ
อาจจะเทียง
นี่ไปยอมเขาทำไมเนี่ย
โอ้
ลูกน้องข้า ทำไมอ่อนอย่างนี้ ฮะ เอ้ยพอแล้ว
เล่นเป็นหนังจีนไม่ได้
ข้าไปเลยนะ
ไปแล้ว
อีกสักหน่อย
พอแล้ว
เฮ้ยทำอะไรลูกน้องข้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
เจ้าจำข้าไม่ได้ ฮะ
เราเจอกันตอนไหนฮะ อยู่ที่นี่มีหน้าอย่างนี้ด้วยเหรอ ฮะ
เฮ้ย ล็อกมันไว้ดิ
เออก็ล็อกอยู่ ท่านี้มันแปลกๆนะ อย่าให้ข้าก้มเชียวหรอ เจ้านี้ต้องการอะไรฮะ
เจ้าจำได้ไหม ข้าถอดเสร็จก่อน
ถอดเร็วๆ
เจ้าจำได้ไหม ว่าที่ ไปปล้นทองเจ้าปล้นใครมา
อ๋อถึงว่าหน้าแปลกๆนี่แกเป็นไอ้พวกทหารอเมริกันใช่ไหมทหารอเมริกันกระจอกใช่ไหม
กระจอกเหรอ
โอ้ไม่กระจอกก็ได้
ฮะ
ไม่กระจอกเก่ง
ล็อกไว้ข้างหลังอย่าให้หลุดดีๆแน่นๆขาด้วยล็อกขาด้วย
โอ้ โดนอย่างอื่นนะ
ลงนิดนึง ไอ้ลูกน้องเจ้า มันมาปล้นมาฆ่าลูกน้องข้าข้าจะมาตามทองของข้าคืน
แกทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เพราะตอนนี้ข้ามีคู่ใจคนใหม่ชื่อแม่นางโซเซีย
ฮะเฮ้ยปล่อยมันนี่
เฮ้ย มันอยู่ไหน โซเซียช่วยข้าด้วย ยิงมันเลย
จริงๆแล้ว ข้าชื่อ หุนฉี
หุนฉี
อย่าผวน ข้ามาจากหน่วยรับพิเศษสตีเร็กเข้าวันที่31 ธันวาคมนี้นะคะ
นี่มันอะไรเนี่ย
ฮะ
อยู่เฉย
ชื่อนี้ข้าเหมือนเคย โซเซียเจ้ามาจากที่ไหนบอกข้ามาเร็ว
มาจากข้างหลัง
เอาดีๆอย่าเล่นมุก
มาหน่วยรับพิเศษสตีเร็ก
ข้างล่างหายใจออกหรือเปล่า ข้างไม่ข้างล่างเวทีอ่ะ วันนี้แม่เจ้ามาด้วยใช่ไหม
รู้ไหมฉายาเขาอะไร
วันนี้แม่มา
แม่มา
แล้วแต่งตัวแบบนี้แม่จะคิดยังไง
พ่อมาด้วยครับ
พ่อมาด้วย จะได้เปิดไปเลย
เขาฉายาของเขานะ
ฉายาอะไร
9 นิ้ว อะไรไปล้อเขาเล่นเชียวล่ะ
เข้าบทเถอะ
เข้าบทเถอะ
เข้าบทไม่เท่าไหร่
ทำไม
พวกเจ้าข้ามด้วย
ข้ามไป
ข้ามไปเยอะเลย งั้นเรามาแบ่งทองกันดีกว่า
แล้ว
จะแบ่งทองแล้วไงทองต้องเป็นของข้าคนเดียว
เอ้า
เดี๋ยว
แล้วทำไมเจ้าต้องมาในปืนที่ข้าเจ้าเป็นลูกน้องข้าไม่ใช่เหรอ
ใครบอกว่าข้าเป็นลูกน้องเจ้าข้าแค่บอกว่าเจ้าพาเจ้ามาที่ถ้ำนี้ข้าคือเสือดำแห่งลุ่มแม่น้ำปิง
เสือดำ
ตาเสือดาว
แล้วยังไง
ทองต้องเป็นของข้าคนเดียวเท่านั้น
เฮ้ย
เอฟรอเพียงคนเดียว
รอโซ่อยู่ รอโซ่บอกว่ามาจากญี่ปุ่น โซ่พูดเลยว่ามาจากญี่ปุ่น
จริงๆแล้วข้ามาจากญี่ปุ่น
เฮ้ย นี่ ข้าตังหงิดตังหงิดใจแล้ว ว่าเจ้าชื่ออะไรนะ คุณ ชีคนที่ฆ่าน้องชายข้าเมื่อ3 ปีที่แล้วใช่ไหม ที่นี่มันยังไปได้เรื่อยๆ ใช่ก็ได้ แทนน้องชายข้า ถามกับพี่เยอะขึ้นมาเต้น
พี่อยู่ได้ เฟรม กี่ปีแล้วเฟรม
เร็วๆ
โอเค เอาแล้วด่าพี่ แล้วยังไงเนี่ย
เอามือออกเลยทิ้งปืนลง
ไม่ ทิ้งให้โง่ ฮะ
เอาละ ไม่โดนจ่อคนเดียวได้ทองละ
เฮ้ย
ไอ้โดนสองเลย เฮ้ยเอาด้วยนะ
เอาละ
ยังไงซะทองต้องเป็นของข้าคนเดียวอยู่แล้ว
ไม่ได้เว้ย
ไม่ได้เว้ย บอกเหตุผลมาว่าทำไมทองต้องเป็นของเจ้า เพราะข้าอยากได้มันข้าเป็นคนสะกดรอยติดตามมาทองต้องเป็นของข้า
เหตุผลไร้สาระมากเลย
ทำไมต้องเป็นของเจ้า กูเพิ่งพูด ไม่ฟังเหรอ ข้าจะบอกให้นะ ว่าที่นี่มันที่ของข้า แล้วทองมันก็อยู่ในที่ของข้าอยู่ในถ้ำของข้าเพราะฉะนั้นทองคำก็ต้องเป็นของข้า รู้ไว้ด้วย
อ่า เออ
อย่างนี้เราแบ่งกันดีกว่า แบ่งกันโง่เหรอ
เมื่อกี้ เจ้าทำเสียงอะไร
ฮะ เราแบ่งกันดีกว่า
ข้าจะยอมแบ่งก็ได้ แต่เจ้าต้องไปเต้นบนสะพานนั้นให้ข้าดูก่อน เต้นในบทของ อะไรนะชื่ออะไรนะชีหุน
หุนจี
เอาจี ไป เดี๋ยวข้าจะแบ่งก็ได้
ก่อนที่ข้าจะไปล่ะ เจ้าต้องไปเป็นสาวให้ข้าก่อน
เล่นที่แล้ว
เจ้าจะเลือกใครเป็นเสา
เจ้า เจ้าสิคะ
ผู้ชายหรือผู้หญิงวะ
ในฐานะที่ข้า
ข้ารู้ว่าเจ้าก็แอบหลงข้าอยู่เหมือนกัน ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่หรอก เพลง
เคไม่มากับที่ค่ะ
มา ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างไม่เต้นอีก
เอา จบ
เอาแบ่งทองดีกว่าแบ่งทอง
แบ่งทองแบ่งทองหมดมุกแล้วเล่นไปก็อายเขา งั้น ข้าวางปืนแล้ว เรามาแบ่งทองกันแบบง่ายๆดีกว่า มันจะแบบง่ายๆได้ยังไง
ง่ายๆยังไง
เอ้า ก็แบ่งไงแชร์ ง่ายๆก็ simple ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาแบ่งทองกันแบบ simple to share
Simple to share
โอ้ กว่าจะจบได้ อ่ะ ออกได้แล้วเลิกอินแล้วเลิกอินได้แล้ว
ข้า ว่านะ ผมว่านะ ข้าว่าข้าดีกว่า ข้าว่านะนอกจากที่เราจะแบ่งทองให้กันและกันนะข้าว่าพรุ่งนี้เราเอาทองไปแบ่งให้โรงเรียน
โอ้ดูหล่อ
เปิดดูก่อนว่ามีหรือเปล่า
ชื่ออะไรนะมอตมะ มอตมะ หล่อมาก ก็ ละครจบแล้วครับปรบมือ พอใจก็ส่งเสียงกรี๊ดได้ฮะ และนี่ ดนตรีมา
ที่ยังสัญญา
อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงและอย่าหลงไปเชื่อใคร ใช่ เป็นดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างพลองให้ความรักสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู่ในวัน คือรางวัลแด่ความฝัน ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีความหนา หาไม่ไป ไปฉันคงเกิน ช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน
เอาเชิญน้อง
ให้เราลา ให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสม ได้ ที่รัน
นะฮะก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ ชมพวกเราจนจบ
ครับผม
อ่ะ
บนทางเดินที่มีความงาม ได้เธอพรามถอยไปฉันคงเดินฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมหวังได้ ที่รันตะวันส่องเป็นแสงสีทอง เกิดจากพลองไปพองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู่ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ
โอ้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ